สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.เขื่อนอุบลรัตน์
มาดูบรรยากาศ
จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ
รอบ
รอบๆปั๊มปตท.จุด ที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ๆเป็น Amazon
มาดูด้านนี้นะครับ อันนี้คือ ปั๊มปตท.เขื่อนอุบลรัตน์หลังจากที่เติมน้ำมันและ ซื้อของที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ตรงจุดนี้คือ Cafe Amazon นะครับ กำลังสั่ง Cafe Amazon นะ บรรยากาศร่มรื่น ทางด้านนี้ก็เป็นร้าน ขายของที่ระลึกร้านขายอาหารร้านขายผลไม้ นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศด้านข้าง ทิศตะวันตกของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่จะ เป็น บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ
น้อยหนึ่ง
เป็นทุ่งนาเป็น ภูเขา นะครับ
กระติบหนึ่งอ่ะนะ
ครับด้านข้าง นะครับเรายืนอยู่ Cafe Amazon ด้านนอกนะครับ มาชมบรรยากาศ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น ทุ่งนา ด้านล่างนี้ก็ เป็นน้ำนะครับ น้ำท่วมบริเวณนี้กำลังลดลง อันนี้ผักบุ้งเต็มไปหมด ต้นมะพร้าว มองไกลก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็จะเป็นเทือกเขา ภูเก้าภูพานคำนะครับ เป็นเขตแดน อำเภออุบลรัตน์กับ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ด้านหน้า ด้านข้างนี่ก็บริเวณ ที่มองเห็นริบๆก็คือบ้านห้วยทรายนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ด้าน ข้างของปตท.เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
อเมซอน
ชมบรรยากาศ
วิวสวย
วิวสวย ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ